สวัสดีครับทุกคนนี่คือการเล่นเกมขุดเหมือง EP 3ครับเขาทุกคนบอกทุกอาจจะมีบางคนที่บอกว่า พี่พี่ทำไมพี่ไม่เล่น EP 1ใครที่ดูช่องผมเก่ามันตั้งแต่ช่องเก่าอ่ะ จะรู้ว่าผมเคยอัดช่องเก่าแล้ว เดี๋ยวผมเอามันลงใหม่ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่อย่าเพิ่งเสียเวลางั้นเลย ไปโบสกัน
ทำอะไรอยู่
ถ่ายคลิป YouTube อยู่ คุย เอ้ยลืมไปห้ามด่าไป YouTube ชิบหายกันช่าง
กูหาหา กูตามกูทุกที่
มึงอย่าตามกู
ตามดีกว่า
มึงอย่าตามกู
ไม่ ไม่ตามแล้ว ตามดีกว่า
เฮียอะไรวะเนี่ย
กูจะลากกูตรงนี้เลยอีน่า
กูเล่นของมึงไป มึงไม่เล่นตรงนู้นไป
เอ๊ะไปแล้ว
มึงไม่เล่นตรงนู้นไป อ่ะมาต่อครับ
ไม่ได้ไง
ไม่ได้กูลบมันต้องใช้สมาธิในการอัดคลิป
ไม่ทำไมจะมาไม่ได้
ฮิ แล้วไม่กวนตีกูสักวันเป็นตาตายไหม โอเคไม่แค่นี้แหละบาย